สำนักสักยันต์ท่านอาจารย์หนูกันภัยร่วมกับดาราแชนแนลขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมเช่าบูชาเสือเหลียวหลังรุ่นที่1ของท่านอาจารย์หนูกันภัย เสือเหลียวหลังคือเสือชั้นพรหมที่พระขันธกุมารไว้ทรงขี่ ทำให้ผู้มีไว้ครอบครองมีอำนาจและบารมีน่าเกรงขาม ลักษณะท่าทางของการเหลียวหลังนั้นก็เพื่อให้เกิดเมตตามหานิยมทำให้คนที่คิดร้ายกับเรากลับมาคิดดีแทนช่วยปรับฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยป้องกันภัยที่จะเข้ามาสู่ตัวเรา เสือเหลียวหลังรุ่นหนึ่งของท่านอาจารย์หนูกันภัยมี2แบบคือแบบสีเงินและแบบสีทองมีขนาดความกว้าง 1.5 เซนติเมตรความยาว 3.5 เซนติเมตรด้านหน้าจะเป็นลายพิมพ์นูนรูปเสือส่วนด้านหลังจะเป็นผิวเรียบสลักรอยรูปเสือพร้อมด้วยข้อความเสือเหลียวหลังของท่านอาจารย์หนูกันภัยพลิกแผ่นดินหาก็ไม่มีอีกแล้วทางรายการจึงขอกราบเรียนเชิญทุกท่านร่วมเช่าบูชาเป็นเจ้าของด่วนวันนี้เพราะช้าอาจอดหมดสิทธิ์ทุกท่าน
I can't break through these walls that are rising in front of me. And the deeper I fall, I realize I'm never gonna be free. Baby, release me. It always keeps coming back. The sound of missing you. I hear it all around. The sound of missing you. The silence is so loud. The sound of missing. Time goes by and it feels like I'm just going out of my mind. What we had, bring it back now, 'cause I'm feeling empty inside. Oh, time goes by and it feels like I'm just going out of my mind.
เลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวาตรงมาเจอสามแยกนะสามแยกไฟแดงคุณรถขับ
เดี๋ยวผมต้อง
ครับ
กราบขออนุญาตอาจารย์แล้วบางทีจะเอารูปเวลาผมไปคุยในรายการ
ได้ไม่มีปัญหาได้เลยบอกอาจารย์กิน
ครับ ครับ ผมกราบขอบคุณ
ง่ายๆบอกอาจารย์กิน
ซ้ายครับ
ผมกราบขอบ
ถ้าคุณจะไปข้ามแม่น้ำก็
บอกเลยบอกอาจารย์กินแล้วแกแข็งแรง
ครับ
นั่งผักนั่งอะไรกันป๊อกเลยแล้วมาถามอาจารย์อาจารย์บอกอาจารย์กินของ
ครับ
ไฟแดง
รองครับบอกดีดีมาก
เลี้ยวขวาครับ
Always keeps coming back. The sound of missing you.